พุทธศาสนิกชนจำนวนมากในกรุงเทพมหานครค่ะก็ไปร่วมงานทำบุญในสัปดาห์เผยแพร่พระพุทธศาสนาเนื่องในวันอาสาฬหบูชา และก็วันเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นะคะ เมื่อช่วงเช้าที่ผ่านมาค่ะที่วัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์นะคะนายจักรพันธ์ผิวงามปลัดกรุงเทพมหานครก็เป็นประธานพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ เก้าสิบ รูปในงานสัปดาห์เผยแพร่พระพุทธศาสนาเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า โดยมีคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครข้าราชการและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมพิธีเป็นจำนวนมากค่ะ โดยกรุงเทพมหานครนะคะร่วมกับวัดมหาธาตุยุวราชรังสฤษฎิ์กรมการศาสนากระทรวงวัฒนธรรมตลอดจนหน่วยงานภาครัฐและเอกชนกำหนดจัดงานสัปดาห์เผยแพร่พระพุทธศาสนาเนื่องในวันอาสาฬหบูชาและวันเข้าพรรษาประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ระหว่างวันที่ สิบสอง ถึง สิบห้า กรกฎาคม เพื่อให้พุทธศาสนิกชนตระหนักถึงแก่นแท้ของหลักธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาและถวายเป็นพระราชกุศลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เนื่องในโอกาสเถลิงถวัลย์ราชสมบัติครบ เจ็ดสิบ ปีและสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถทรงเจริญพระชนมพรรษา แปดสิบสี่ พรรษาพร้อมด้วยพระบรมวงศานุวงศ์ทุกพระองค์ขอเชิญชวนประชาชนนะคะทุกหมู่เหล่าแต่งกายชุดปฏิบัติธรรมสีขาวหรือสีนวลร่วมแสดงตนเป็นพุทธมามกะลดละเลิกอบายมุขปฏิบัติธรรมยึดหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงในการดำเนินชีวิตล่าสุดนะคะก็มีประชาชนทยอยเข้าทำบุญเนื่องในวันอาสาฬหบูชาอย่างต่อเนื่องโดยมีคณะผู้บริหารกรุงเทพมหานครข้าราชการและประชาชนทั่วไปเข้าร่วมพิธีทำบุญตักบาตรพระสงฆ์ เก้าสิบ รูปในปีนี้ค่ะกรมการศาสนาได้ร่วมกับคณะสงฆ์องค์กรเครือข่ายทางพระพุทธศาสนาภาครัฐและภาคเอกชนจัดงานสัปดาห์เผยแพร่พระพุทธศาสนาเนื่องในเทศกาลอาสาฬหบูชาและเข้าพรรษาทั้งส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาคค่ะ